นี่นะครับ ก็เป็นที่นิยมแล้วก็ขายติดตลาดของประเทศไทยนี่คือแบบที่หนึ่งเลยอ่าแล้วก็
ค่ะนะคะ
ขอให้เป็นหนังสือพิมพ์ที่อยู่คู่กับวงการบันเทิงไปตลอดนะครับ
อ่ะวันนี้มาร้องเพลงให้กับงานดาราเดลี่รู้สึกไงบ้างคะรู้สึกเห็น เอฟ ซี รอข้างหน้าเต็มเลยเมื่อกี้
โอ้โห เมื่อกี้แว็บแรกที่เห็น เอฟ ซีครับ
ค่ะ
แบบมายืนรอกันเต็มเลยฮะ ก็ตกใจครับว่า เฮ้ย วันนี้เขาไม่ไปดูซูเปอร์จูเนียร์กันเหรอ <laughs> วันนี้มีครับ
วันนี้มีซูเปอร์จูเนียร์เหรอ
มีที่เมืองทอง
อ๋อไม่เขาไปจะไปบี เอ็น วันนี้
อ่า
เออนะ
ก็ขอบคุณนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ไบร์ทแล้วก็มาเชียร์ไบร์ททุกๆงานเลยนะครับ ก็อยากตอบแทนทุกคนด้วย อ่า บนเวทีที่แบบมอบความสนุกให้ทุกคนครับ
วันนี้มามอบความสนุกเต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เต็มที่เลยฮะ
แต่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราป่วยด้วยใช่ไหม
ตอนนี้ก็ยังป่วยครับ
เป็นเป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่าไงคะ
ไม่เป็นไข้หวัดใหญ่ครับ คือตอนแรกก็หวั่นใจว่าเฮ้ยเป็นไข้หวัดใหญ่ไหมเพราะว่ากำลังระบาดอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่าพอไปตรวจปุ๊บก็ไม่เป็นไรครับก็แค่เป็นแค่พวกไข้หวัดธรรมดาก็คือน้ำมูกหรือว่าไออะไรแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่น้ำมูกกับไอครับ
ตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะน้องเนสให้กำลังใจอะไรบ้างตอนไม่สบาย
โอ้โห เนสตอนนั้นก็ไม่สบายครับ
ใช่
<laughs> ก็เหมือนว่าก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ก็คือแบบหายหายหายไวๆนะเดี๋ยว
เนสส่งไลน์มาบอกว่า
โอ้โหพี่ <laughs> ไม่ก็ติดต่อกันก็คุยคุยอะไรอย่างนี้
ก็ส่งไลน์ว่าหายไวๆใช่ไหม
ก็หายไวๆครับ
แต่ว่าตอนที่เราป่วยรู้สึกน้องเนสก็เข้าโรงพยาบาล
อ๋อใช่ครับ
ก็คือมีส่งไลน์ไปแสดงความเป็นห่วงกับน้องเขาไหมคะ
ก็ก็คุยไลน์ครับก็
ใช่ไหมเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
อ่านั่นแหละครับ
คู่จิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ไหมเลยเพราะว่าใครไม่สบายก็แสดงความห่วงใยเหมือนกันทุกคน
ใช่ครับ ไม่ก็เป็นห่วงเพื่อนไง ก็ก็ต้องมีการแบบ
เป็นห่วงมากไหม
ก็ก็มากอยู่กลัวเขาเป็นอะไร
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเออถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็เสียงานอะไรเยอะแยะใช่ไหมก็
ค่ะนะคะ
อยากให้เนทเขารักษาแล้วก็ให้หายไวๆครับ
วันก่อนเห็นไปรายการตีสิบเจอน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อวันตอนรายการตีสิบใช่ไหมครับก็
ใช่
สงสารครับคือ คือทั้งที่เราแบบมาใช้ชีวิตอะไรแบบ
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่มารบกวนเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องๆเขา ต้องอดทนนะครับ ต้องขอชื่นชมจริงๆครับ แล้วก็ ก็อยาก
วันวันนั้นวันนั้นเนี่ยจะเป็นเทปปีใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราได้ส่งความสุขให้กับน้องๆอย่างไรบ้าง
ก็บริการเต็มที่เลยฮะ ไม่ว่าจะอาหารขนม
ปกติปกติเคยไปอ่าบ้านที่แบบน้องๆพิการอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อันนี้ไม่ไม่เคยไปเลยครับนี่ที่แรกเลยครับ
พอเจอแล้วเศร้ารู้สึกว่าเห็นพี่แจ็คเล่าให้ฟังว่าเราเราเศร้าสลดอะไรอย่างเงี้ยหรอ้
โอ เห็นแล้วแบบ คือสงสารจริงๆอะครับ คือ ไม่น่าเป็นแบบนี้เลย ก็ถ้าเราช่วยเหลืออะไรเขาได้เราก็เต็มที่อะครับ ก็คือวันนั้นก็คือบริการเต็มที่เลยครับ
ค่ะ
ทั้งมอบความสนุกให้แล้วก็ เหมือนว่าถามคุยกับเขาอะไรอย่างนี้ ไม่ให้กลัวเขาเหงาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะนะคะ
ก็อยากกินอะไรก็ไปเสิร์ฟให้เขาตลอดครับ
รู้สึกช่วงนี้เห็นมีคิวงานน้องไบรท์ทุกวันเลย
โอ้ก็
จะเป็นคิวร้องเพลงใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะร้องเพลงครับ ก็ ก็รู้สึกดีใจนะ <laughs> ที่มีงานทุกวันดีกว่าไม่มีครับ
อ่าแล้วพอเวลามีงานเยอะๆแล้วเราแบ่งเรื่องเรียนยังไงคะน้องไบร์ท
ตอนนี้ยังไม่เรียนเลยครับ
ค่ะรอ
ก็คือรอก่อนครับ ก็ว่าจะเข้าเทอมหน้าฮะ
ที่ที่ไหนคะ
น่าคาดไว้นะครับ น่าจะเป็นรังสิตครับผม
เพราะว่าจะมีเห็นมีกลุ่ม เอฟ ซี รังสิตเยอะมากเขารอเราข้างในใช่เพราะว่าพี่ดูจากรายการที่เขาส่ง
เอาจริงเหรอครับ
เอส เอ็ม เอส มาอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค ถ้ามีก็เจอกันเลยฮะ
คิดไหมว่าตัวเองเรียนคณะอะไรเรียนคณะอะไรคิดหรือยังเรียนคณะอะไร
ก็ก่อนหน้าจะเข้า เอ เอฟ นะครับ ไปก็ว่าจะเข้ารังสิตก็คือจะเข้าคณะการเอ่ออะไรนะ วิทยาลัยดนตรี
ค่ะ
ก็คือจะร้องอ่ะแจ๊สครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่เปลี่ยนเป้าหมาย
ก็ต้องก็อาจจะเรียนที่
ก็อยากจะเรียนในสายนี้อยู่ครับ
เอฟ ซี ฝากถามเรื่องแหวนเขามีทฤษฎีเกี่ยวกับแหวนไม่วันนี้พี่ถามไปแล้วอ่ามีที่อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าผู้ชายที่ใส่นิ้วนี้อ่ะกับผู้หญิงที่ใส่นิ้วนิ้วนางนิ้วโป้งชี้นางนิ้วกลางอ่ะเขามีทฤษฎีของคนเป็นแฟนกันไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ผมว่าไม่เกี่ยวนะ
เขาเป็นทฤษฎีเฮ้ยทำไมผู้ชายทำไมใส่นิ้วนี้แล้วผู้หญิงใส่นิ้วนางอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ผม ถ้าผมได้แหวนอะไรมาอย่างนี้ ผมก็จะชอบใส่แต่นิ้วกลางกับนิ้วชี้ครับ
อ๋อไม่มีทฤษฎี
ใช่ ไม่มีทฤษฎีครับไม่ได้นึกอะไร
แต่เนสที่แล้วเนสบอกว่าผู้หญิงที่ใส่นิ้วนี้คือผู้หญิงสวย
อ๋อ
ไว้ว่าไงบ้างคะ
ก็สวย ก็ถ้าผู้หญิงมาใส่นิ้วกลางนิ้วชี้มันก็เหมือนผู้ชายไปหน่อย ผมว่า ก็ใส่นิ้วนางก็โอเคแล้วครับ
แต่จริงๆวันนี้ออกงานร่วมกันทำไมไม่ร้องเพลงคู่กันเลยคะหรือว่ารับงานเดี่ยว
อันนี้เขาเขาจ้างมาเป็นงานเดี่ยวครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าร้องคู่นี่คือต้องรอเขาจ้างอีกรอบนะ
อ๋อ ต้องเป็นเรทราคาเลย นะ อ่ะฝากถึงผลงานหน่อยแล้วกันนะคะที่แฟนๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ติดตาม
ครับผม
บี เอ็น อยู่ทุกๆวันนะคะ
ก็สำหรับแฟนๆทั้งในจังหวัดกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะฮะก็
ค่ะ
ฝากผลงานเพลงซิงเกิลแรกของไบร์ทนะครับ ชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง Say No ฮะ เพลงนี้ไม่ว่าจะไปไหนนะครับ ติดตัวไว้ไปตลอดเลย พกยังกับ iPhone เครื่องนึงเลย
ดาวน์โหลดได้ที่ไหนคะดาวน์โหลด
ดาว ดาวน์โหลดได้ทางเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ครับก็สามารถกดโทรศัพท์นะต้องอยู่ในเครือ
ค่ะ
True Move นะฮะกดดอกจันสองสองสองสี่ตัวนะครับสอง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 นะสี่ตัว
ค่ะ
แล้วก็ บอกพี่โอเปอเรเตอร์ไปเลยครับว่าอย่าเพิ่ง Say No ครับ ขอเพลงนี้หน่อยฮะ โอ้โห เพราะมากๆครับ ผมชอบครับ อะไรอย่างนี้อ่าแล้วเขาก็จะ
ค่ะ
ก็เท่านั้นครับ ก็จะได้เสียงรอสายที่มีเสียงไบร์ทฟังทุกวันเลยครับ
แอบถามถามนิดนึงได้ไหมคะอ่ามีทราบข่าวไหมคะว่าเหมือนมีรุ่นพี่ เอ เอฟ ตามจีบน้องเนสด้วย
อืม จริงเหรอครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้นะฮะ
<laughs> เรารู้สึกไงบ้างคะ
ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ ผมก็ไม่อะไรนะครับก็
มันต้องแสดงตัวก่อนนะคะอะไร
ไอ้ยาไม่ใช่แล้วพี่ <laughs> เป็นเพื่อนครับ
ถามมาข่าวพี่ถามข่าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ ก็
เพื่อน
ท่านนี้ท่านนี้อยากถามอะไรไว้ก็ยินดีให้ทุกอย่างครับ
เดี๋ยวไลน์ถามกันสองคนใช่ไหม
<laughs> ครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ